สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าไปที่สถานีรถไฟดาลัดนะครับ ตัวหนังสือที่เขียนแบบฝรั่งเศสนะครับ นี่กาดาลัด ข้างหน้ามีดอกกุหลาบขาวครับ อากาศเย็นครับที่นี่ปลูกดอกกุหลาบขาว ที่บ้านเราขึ้นตามยอดดอย ที่นี่ขึ้นได้ตามปกติครับ นี่คืออาคารข้างในสถานีรถไฟดาลัดนะครับ เป็นกระจกสีนะครับ แต่งกระจกสี แล้วก็ มีภาพครับ อันนี้เป็นภาพสถานีปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ
แต่ว่าวันนี้เรามาไม่ทัน
กาซาเหลือ Da Lat.
เราก็จะ รอ มาไม่ทันเพราะว่า ไปก่อน
ครับ แล้วตอนนี้ก็ออกมาที่ด้านนอกนะครับ ก็จะมี ผู้คนมาถ่ายรูปวิวสวยๆกับรถไฟเก่าครับ แต่ขบวนนี้จะไม่ได้วิ่งแล้ว
อ่าโอเค One two and